ถ้าเกิดดูไม่จบนะครับ ดูไม่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นนะฮะก็จะไม่รู้เรื่องราวในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับก็ เพราะฉะนั้นนะครับก็พยายามดูคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผม fullmag นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับก็คือชื่อ fullmag เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับอยู่ตรงหน้านะครับก็คือปืน glock สิบเก้านะครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับผมเองก็ได้เห็น นิตยสารนะครับเกี่ยวเรื่องของโครงการ ปืนสวัสดิการนะครับสำสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็เป็นปืน รูปแบบใหม่ๆนะครับที่กำลังจะนำเข้ามานะครับก็คือปืน glock สิบเก้า คอมมานโดนะครับ ซึ่ง glock สิบเก้า คอมมานโดผมก็ยังไม่มีนะฮะ ก็ เพียงแค่นำปืน glock สิบเก้า เหมือนกันนะครับแต่คนละ gen นะครับอันนี้เป็น gen สี่นะครับ มาวางเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็เจ้า glock สิบเก้า คอมมานโดนะครับรุ่นที่กำลังจะนำเข้ามานะครับ ก็จะเป็นรุ่น gen สามนะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับที่เป็นแฟนของ Glock นะหลายๆท่านครับก็คาดคิดกันฮะคาดคะเนกันถึงว่าปืน Glock gen สาม รุ่นคอมมานโดรุ่นนี้นะครับจะมาในรูปแบบ pattern อุปกรณ์ตกแต่งอย่างใดหรือไม่นะครับก็น่าคิดกันนะครับเพราะว่าราคาที่นำเสนอออกมาทางสวัสดิการแล้วก็ถือว่าถูกเป็นประวัติการเลยนะครับก็คือ สามหมื่น ทอนยี่สิบ บาทนะฮะ ซึ่งผมทันซื้อ Glock รุ่นแรกๆนะฮะรุ่นปีครับประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็ สมัยนั้นนะครับ Glock สิบเก้า Gen สาม ก็ สามหมื่นหกพัน แล้วนะครับ เมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับแต่ Glock ที่กำลังจะนำเข้ามานะครับก็ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับหรือ สามหมื่น ทอนยี่สิบ บาทนะครับ ก็จะว่าเป็นปืน Glock ที่ถูกที่สุดในประวัติการนะฮะ <laughs> หรืออาจอนาคตอาจจะมีถูกกว่านี้ก็ยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็จะปืน Glock สิบเก้า Gen สาม คอมมานโดรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆคาดว่าจะมีสเปคเป็นแบบใดนะครับก็ลองคิดไว้ในใจนะครับแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับสเปคที่ผมคิดไว้เหมือนกันนะครับว่าเจ้า Glock รุ่นนี้จะมาในสเปครูปแบบใดนะครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องขออนุญาตขอเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปืนก็ต้องเคลียร์ให้อย่าง รอบคอบนะครับเพราะว่าพลาดแล้วก็ มีแต่เสียกับเสียแล้วก็เสียนะครับ ปืน Glock สิบเก้า Gen สี่นะครับรุ่นนี้ที่ผมรับมาก็ประมาณเกือบเกือบสามปีนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แต่งเลยนะฮะเป็นปืนเดิมๆเลยนะครับ ลักษณะเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ แต่ ผมคาดนะครับคาดคะเนว่านะครับ Glock สิบเก้า รุ่นคอมมานโดรุ่นนี้นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะทำอะไรที่มันมีข้อแตกต่างจาก Glock สิบเก้า Gen สาม ทั่วไปนะครับซึ่งเดิมแล้วนะครับก็มี Glock สิบเก้า Gen สาม มารีนนะครับก็เป็นรุ่นที่ถือว่าฮือฮาอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกันนะฮะ ซึ่งมารีนเองก็ ได้เปลี่ยน ระบบถ้วยของเข็มแทงชนวนนะครับ ก็ทำให้ มีการยิงใต้น้ำได้ดีขึ้นนะครับซึ่งเดิมแล้วนะครับไม่ต้องเปลี่ยนก็ Glock เองก็สามารถยิงใต้น้ำได้นะครับแต่ว่าการจุดระเบิดจะช้ากว่าระบบเข็มแบบที่ Glock ทำให้ในรุ่นมารีนนะครับ ซึ่งขอเรื่องนี้ก็ขอข้ามไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเข็มแทงชนวนนะครับเพราะว่า Glock รุ่นดังกล่าวนั้นก็ทำมา อย่างเดียวนะครับที่มีข้อแตกต่างจากปืน Glock ทั่วไปนะครับแต่เจ้า Glock คอมมานโดนี้น่าคิดนะครับว่าจะมีอะไรแตกต่างมาบ้างนะครับซึ่งผมเองก็จะคิดคร่าวๆไว้ในใจนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับผมมองว่าทางบริษัทผู้นำเข้านะครับอาจจะให้แมกกาซีน แบบเสริมสองอย่างเงี้ยมานะครับ แบบนี้คือแบบ standard นะครับอาจจะให้รุ่นแบบเสริมสองมาอย่างนี้นะครับอาจจะให้มาสองอันเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นแม็กสามอันเลยก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเรื่อง Glock สิบเก้า คอมมานโดนะครับ Glock นะครับผมคาดคะเนนะครับว่า Glock อาจจะให้แมกกาซีนมาสามอันนะครับ สามอันแล้วก็เป็นรุ่นบวกสองทั้งสามอันเลยก็อาจจะเป็นได้นะครับ ก็ อาจจะทำให้เป็นการแปลกใหม่นะครับแปลกใหม่ของชื่อรุ่นนั้นๆนะครับ อาจจะสลักคำว่าคอมมานโดที่ ที่ฐานแมกกาซีนด้วยนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็เป็นแมกกาซีนรุ่นก็รุ่นคอมมานโดอาจจะสลักไว้คอมมานโดข้างล่างนะฮะอาจจะให้มาสามอันอันนี้ก็ไม่รู้ก็ถือว่าเป็นการได้ประโยชน์สำหรับผู้ที่จะซื้อปืนสวัสดิการนะครับเพื่อนๆครับ อันดับที่หนึ่งคือเรื่องแมกกาซีนนะครับ ขอผ่านนะครับ อันดับที่สองนะครับ ผมมองว่า ทางบริษัทผู้นำเข้านะครับอาจจะมีการตกแต่งนะครับตกแต่ง ตัวปืน นะฮะเป็นอะไรบางชิ้นบางส่วนนะครับอาจจะตกแต่งนะครับ ชิ้นส่วนบางอย่างนะครับบนตัวปืนนะครับก็ ผมมองว่าให้มาในรูปแบบของ ปลดสไลด์เหลี่ยมเพชรนะครับ อันนี้คือแบบ standard นะครับแบบ standard ก็จะเตี้ยๆแบนๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นแบบเหลี่ยมเพชรก็ก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะรูปเพชรนะครับถ้าเกิดมองในลักษณะนี้นะครับ หรือไม่นะครับก็อาจจะ ให้มาในรูปแบบของ connector ลดน้ำหนักไกนะครับ ก็อาจจะมีส่วนนะครับ connector ลดน้ำหนักไกนะครับจากห้าปอนด์ห้านะครับก็เลยอาจจะเหลือแค่สามปอนด์ห้านะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าชิ้นส่วนที่ผมกล่าวมาทั้งสองอันก็มีเป็นชิ้นส่วนที่ราคาไม่แพงนะครับทางบริษัทผู้นำเข้าอาจจะคืนกำไรให้กับผู้ใช้นะฮะก็คิดในแง่บวกไว้ก่อนนะครับ สามอย่างนะครับผ่านไปแล้วนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับคาดว่าก๊อกจะให้แมกกาซีนแปลกๆมานะครับ หรืออาจจะเป็นบวกสองหรืออาจจะมีสลักชื่อคอมมานโดลงไปนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น ล็อกสไลด์เหลี่ยมเพชรนะครับ นะฮะก็น่าจะเป็นนะฮะความน่าจะเป็นนะครับแล้วก็การนำเสนอของผมในวันนี้นะครับไม่เป็นการชี้วัดชี้ขาดนะครับเพียงแค่ ผมนำเสนอในมุมความคิดเห็นของผมเท่านั้นเองนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะ ก็ลองนำความคิดเห็นของของเพื่อนๆนะครับมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผมพูดนะครับว่าความน่าจะเป็นความเป็นไปได้จะมีโอกาสไหมนะครับ แล้วก็สามอย่างผมพูดผ่านไปแล้วนะครับ อย่างที่สี่ คิดว่า Glock นะครับ อาจจะใส่ศูนย์ night sight นะครับ ใส่ศูนย์ night sight ให้มาเลยนะฮะ อาจจะใส่ศูนย์ night sight มานะครับ ก็ดีนะฮะ เพราะศูนย์ night sight มาซื้อเองก็หลายพันนะครับ ถ้าเกิดเขาใส่มาให้เลยก็ถือว่าเป็นการโอ้โห สมนาคุณอย่างสูงเลยนะฮะ อาจจะใส่ศูนย์ night sight มาให้นะครับ ก็ไม่ต้องไปหาซื้อกันนะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ครบครันดีนะฮะ อันดับที่สี่เลยนะฮะ แล้วก็อันดับที่ห้านะครับ อันนี้ผมคิดแหวกแนวเลยนะครับ อันดับที่ห้าคือบริษัทอาจจะสั่ง ให้ผลิต ตามรูปแบบของ Glock ตำรวจก็ได้ครับ อาจจะมีคันห้ามไกนะครับ มี safe บริเวณนี้นะฮะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ข้อนี้ผมก็ ตัดไว้ข้อท้ายๆเลยนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็ ก็น้อยนะครับ แต่ก็อาจจะมีนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ เป็นการคาดเดาของผมนะครับ ก็ อาจจะเป็นมี safe เหมือน Glock ตำรวจก็ดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ย อาจจะมองเป็นอย่างนั้นนะฮะเขาอาจจะมองว่าปืน Glock มีปัญหาในเรื่องของการทำปืนลั่นกันบ่อยๆนะฮะ ใส่ safe เพิ่มมาดีไหมอะไรเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะเป็นเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ อันดับสุดท้ายเลยนะครับ ผมคิดว่านะครับ สุดท้ายเลยนะฮะ ผมคิดว่า อาจจะใส่มาให้หมดเลยนะฮะ อาจจะใส่ connector ลดน้ำหนักไกมาให้นะครับ ใส่ ล็อกสไลด์เหลี่ยมเพชรมาให้นะครับ ใส่ศูนย์ night sight มาให้นะครับ ให้ magazine มาสามอันนะครับ พร้อมที่บวกสองนี้นะครับ อาจจะเป็นแบบว่ารวมเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็การทำคลิปในวันนี้นะครับ ก็เป็นแค่ การนำเสนอในรูปแบบมุมของผมนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดดูไม่จบนะครับ ดูไม่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นนะฮะ ก็จะไม่รู้เรื่องราวในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็พยายามดูคลิปให้จบนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมี ข้อมูลคอมเมนต์ดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเจ้า Glock สิบเก้า คอมมานโด รุ่นนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะทำอะไรกันก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วพบกันเมื่อกระดิ่งสั่นเตือนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ